สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับ เลขพ่อบินเดี่ยวครับพี่น้องเนาะเขาเต็มเต็มเลยครับผมครับบ่ว่าจะเป็นเลข นั่งเอาหรือว่าเลขล่างเพิ่นครับผมครับ8998ครับพี่น้องเนาะ ครับเอาคลิปนี้เดี๋ยวไปตามต่องวดเลยครับพี่น้องครับผมไป ถามพ่อครับผมเพิ่นเฮ็ดต่องวดบ่หรือว่าเพิ่นได้ต่องวดบ่ครับผมไปแสดงความยินดีกับพ่อครับผม แนวทางตัวเลขอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้องวันนี้เก่ามาเชียร์กะมานำเสนอแบบต่องวด เลขพ่อบินเดี่ยวครับพี่น้องเนาะ ครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง 17 มกราคม 67 เด้อครับพี่น้อง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพ่อกันเลยครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อบินเดี่ยวครับผม
เป็นยังไงได้จบเนี่ย
โอ้คักแท้เนาะพ่อครับผมเด็ก
ดีวะ
นั่งเอาไหม ว่าเพิ่นให้แม่นครับเนาะพ่อ
โอ้ย ก็ยังว่าทั้งนี้เขาเขียวอีกแล้วนะก็ว่าให้แปลไว้ไว้เด้อสนุกบ้าเดียวสนุก
<laughs> ว้าตัว ทั้งนี้เขียวแล้ววะพ่อ
ทั้งเขียวแล้วอยู่ทั้งเปียทั้งเหนือเปีย
ป้าได้เฮกันดังลั่นเลยบ่พ่อ
สีเต็มเลย
ป้าตัวครับผม 89
เด็กสองปูหนึ่งเนาะ
แม่นครับผม <laughs> คักก็เลขมีที่มาอีกพ่อบาดนี้
เออ
<laughs> เลขมีที่มาก็ เขาตะลักสิบครับผม เสียดเสียดเยอะครับผมตัวนี้โอ้เต็มเต็มเลยครับพี่น้อง ครับ
เป็นได้ล่ะได้หลายกันบ่ล่ะ
เลข
ได้ค่าซื้อขึ้นบ่
<laughs> ตามฟอร์มคือเก่าแล้วพ่อครับผม
เบิ่งคลิปจังอยากหัวจังมวนโอ้ยสี่ห้องกันน้ำเชี่ยวห้องอยู่นั่นวันวันอยู่
โอ้ย ห้องกัน ห้องรุ่นหวยไหมพ่อครับผม
เออ
เริ่มโตอีหลีครับผมถือว่าถามว่าได้บ่นี่ก็ บ่ได้หลายดอกพ่อคือเก่าอะครับผม ครับแม่น ครับ มีความสุข
เขาซื้อหลายตัวเขาซื้อหลายตัวบ่มีทุนคักปานนั้นเนาะบ่
เป็นความสุขที่ว่าเลขเขาของเสียพ่อพี่น้องที่เพื่อเพิ่นได้นำ
บ่รู้คักปานนั้นเนาะ อืม
ครับ โอ้สุดยอดเลยครับผม พ่อบินเดี่ยว อันทั้งนวลเพิ่นก็เล่งมาที่พ่ออยากให้ไปนั่งให้ไว้ที่ครับ
เออวันพระหน้าเด้อว่าซั่นน่ะ โอ้ย
โอ้พ่อจะภาพ
โอ้ยก็สิฮอดวันที่17เนาะซั่นดอก
ไปนั่งทุกวันพระเนาะพ่อช่วงวันพระ
ไป ช่วงวันพระ
ครับผม
ช่วง15ค่ำ
โอ้ ขอขอบคุณนั่นเจ้าหน้าที่พร้อมนะพ่อเนาะสถานที่พร้อมครับผม
คนบ้านเดียวกันเขาฮู้อยู่เขาเลยให้โอกาส
ครับ โอ้ครับอีดี ครับ
เขาบ่ได้เข้าไปเลยเข้าไปอยู่แค่ถ้ำสองพี่น้อง
ครับผม
โอ้ผู้เลี้ยงสร้างกันแน่นอนว่ะ
แน่นอนครับผม
เลี้ยงบอกว่าตะลุ่มตะลุ่มตารางก็คือตารางอีหลีอ่ะ
ครับ เทิงการตีเลขพร้อมแล้วพ่อ ที่ว่าตีปริศนาที่เพิ่นบอกว่า ติดเลขเก้าอยู่หัวอย่างที่พ่อว่าเฮ้ยเลขแปดอยู่หัวครับ
เลขเก้า
เลขเก้าอยู่หัวล่ะสร้างมี
สร้างมันสร้างแปดตัว
สร้างแปดตัวครับ
สร้างแปดตัวแต่ว่าติดเลขเก้าอยู่หัวทุกตัว
ครับ
โอ้ย
ที่ว่าลงล่างยากๆนะพ่อเนาะ
ใครเป็นซื้อได้นะ นวลกันตักได้แล้ว
<laughs> โอ้ยครับผม เอาจังใดก็รอพอครับผม เลขคำนวณกับมานี่พอครับผมหลักหน่วยกับมาอยู่หลักรอเลขนางกับเลขคำนวณเชื่อมาเพราะว่าเลขพอบ่หลายหางครับผมครับ
มา บ่หลายดอก
วิเคราะห์ไปอีกชนกันเบิ่งหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะ ครับ จังใดก็มาตามกันต่อเช่นเคย วันพระนานี่มื้อใดเนาะพ่อครับผม
แต่บ่ทันได้เบิ่งปฏิทินอยู่
<laughs> อ๋อเพิ่นโทรมาเลยติครับผม
โอ้ยเราจะหนีคนโทษได้นั่นน่ะก่อนสินั่นน่ะก่อนสิเสียงเข้ามาเนี่ย
ครับ ครับผมคิดฮอดพ่ออยู่ว่าจะโทรไปหาพ่อกำลังหาเบอร์พอดีพอโทรขึ้นมาพอดีโทรเข้ามาพอดีครับ นี่แหละครับผม
เอามันๆเด้อต่อไปเด้อ
ครับพ่อก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องพ่อบินเดี่ยวครับ เลขบ่หลายหางครับผม โดยเฉพาะเลขนั่งเอาครับพี่น้องเนาะครับผม
โอ้ย คิดว่าสิไปหม่องเก่าอยู่เสียขนมสังขยาไปเขา
ครับผม
เพราะว่าตัวไว้แล้วขอไว้แล้ว
ที่เพิ่น บอกไว้ ครับ
เดี๋ยวสิตบัดสัตว์ก็ได้ค่อยสิบ่เสียถืออีก
<laughs> ครับผม อ๋อก็มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ พ่อบินเดี่ยวครับ จังใดก็ แจ้งอีกทีหนึ่งเนาะพ่อเนาะไปเมื่อใด
แม่นเดี๋ยวสิแจ้งนี่ครับ
อาจจะอยู่ในคลิปที่ว่าเลขคำนวณพอครับผมครับ เดี๋ยวพอจะมาปล่อยเลขคำนวณก่อนแล้วก็แจ้งข่าวว่าไป เมื่อใดครับผม แต่ว่าที่รู้ๆกันน่าจะเป็นวันพระอันบ่ครับผม
แม่นวันพระ
วันพระเด้อครับพี่น้อง
หลังวันพระพอวันพระกลางคืนปั๊บแล้วก็ตอนเช้ามาก็สิเป็นหนึ่งค่ำจังซี้
มา ครับ
แม่นล่ะ
ได้จังใดจังค่อยแต่ว่าเลขฝันพ่อก็เกือบเด้ครับผม ที่ว่า564เนี่ยถ้าจำบ่ผิด ที่ว่ามี
5 6 4นั่นล่ะเลขฝันนั่นน่ะ
ครับผม
มันปัญหามันเบิ้ลตีคันบ่เป็นเบิ้ลมันก็สิอาจสิ6มาอีหลีแหล้ว มันมาหากับ4
อืม ครับเลขออก544นะครับผมเสียดายตัวกลาง <laughs>
คันมันออกเบิ้ลทั้งหน้า4 4 5ก็มีสิทธิ์อยู่เนาะ
ครับ แม่นอยู่ครับพ่อ
นี่มันไปเบิ้ลทั้งหลังอยู่เว้ย
<laughs> เสียดายครับผม
แต่ว่า445ว่าซั่นก็ยังสิถูก4554อยู่
แม่น
อันนี้ไปออกคู่หน้าพุ่นเว้ย4554
ถ้าสี่หาก็สิฮ้องแฮงกว่านี้อยู่พ่อ <laughs> ตอนนี้
เออ
ตอนนี้น้ำเชี่ยกับฮ้องคักอยู่เนาะพ่อครับผม
โอ้ยยังว่าโอ้ยบ่ฮ้องแฮงแท้เนาะลูกหลาเอ้ยว่าซั่นนะ
ดีใจครับ ฮ้องแฮงนี่บ่แม่นว่าถูกเลขหลายเด้อครับพี่น้อง ดีใจครับผม ดีใจกับพี่น้อง FC นำครับ
ดีใจคมมวลเนาะ
แม่นครับผมรุ่นเลข เพราะว่ามื้อเช้านี่รู้สึกว่า เลขฝากพี่ประกายเพิ่นที่ว่าลงในคลิปนะครับผม
เออ
เพิ่นให้มา44พอดี ครับ นี่แหละครับผม
คือว่า โอ้ยวันเสาร์นี่มันต้องเบิ่นอีกซะละมั้งมันสิเบิ่นทางใดขอให้มันเบิ่นทางนั้น ไอ้หน้าเด้อว่าซั่นดอก
เนาะพ่อเนาะเบิ่นอีหลีเนาะครับผม
เออเบิ่นนี่ว่า
โอ้
วันเสาร์กับวันอาทิตย์นี่มักอีหลีเด้
สำคัญเลยครับผม
2 วันนี่แหละมัก อาบมักเบิ่นนะ
ครับ เอาจังไดกะ มา เบิ่งกันอีกทีนึงครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้พอเช็ควันเช็คมือก่อนครับผม
ใกล้ๆมื้อเดี๋ยวสิแจ้งล่วงหน้าดอก
ครับผม เอาขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวเด้อครับผมครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะสรุปแนวทางตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะสำนักใดแน่ครับผม
ครับผม ครับผมครับผม
ครับพ่อ
เจริญรุ่งเรืองเด้อปี67เด้
ครับพ่อ
อถูกหวยรวยเบอร์สุกันสุคนสุคน
ครับขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมจังใดก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกัน
ผม
โชคดีร่ำรวยไปนำกันครับพ่อครับผม
ครับผม
ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมพ่อบินเดี่ยวครับพี่น้องเนาะสุดยอดดีๆครับผม ครับเหล็กลางเพิ่น เป็นนางเอาอยู่ อุทยานที่ ลงในคลิปแล้วครับพี่น้องครับผม9889ครับพี่น้องเนาะ เต็มๆเลยครับผมเลขฝันเพิ่นก็ถือว่าแม่นเด้อครับผมก็เกือบแตกคือกันครับ564แล้วก็เลขคำนวณเพิ่นครับผม เดี๋ยวก็มาเชียร์จะมาสรุปให้เบิ่งครับผม เลขหลักหน่วยเพิ่นก็มาอยู่ครับพี่น้องเนาะหลักหน่วย เลขเพิ่นบ่หลายหางครับผมเดี๋ยวมาตามต่อบ่ว่าจะเป็นเลขคำนวณหรือว่าเลขฝันหรือว่าเลขนางเอาเด้อครับพี่น้องก็ติดไว้ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ ขอแสดงความ ดีใจกับพี่น้องซี่ครับผมที่ได้โชคได้ลาภกับแนวทางที่นำเชียร์หรือว่าเก่ามาเชียร์ครับผมหรือว่าน้องอูได้นำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผมได้โชคได้ลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับตามกันต่อเด้อครับผมตามกันต่อ 17 มกราคม 67 ครับพี่น้องเนาะปีหน้าครับผมท้ายคลิปนี้ก็ขอให้สุขโขสุขคนโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ